สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ได้ลาบหมูเด้อจ้าเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ อันนี้คือต้มจืดค่ะ นี่ก็ลาบหมูจ้ะ อันนี้ก็ผักกับจ้ะพี่น้อง
ออกมา อวยมา
ผักกับ
อวยมาห้างนี่
ลาบหมู
อืมพอแล้ว
มีแตงโมนำ มีแตงโมหวานๆนำจ้ามาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อเพื่อนๆ